กับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม อาซากิ เคจิเหงานะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวตัวละครใหม่ในเกม ไลน์เรนเจอร์ นะครับ ในโคโรโบ Attack on Titan นะครับผม น่า ถ้าอ่านชื่อของเอ่อพูดชื่อของเรื่องของอนิเมะนี้ก็ ผิดไปนี่ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นคนที่แบบ เคยดูจริงๆจังๆนะครับในเรื่องนี้ ก็ตัวละครที่จะมารีวิววันนี้ก็คือ ทหารทีมสำรวจเอเลนนะครับผม ในร่างแม็ก อันต้านะครับผม ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งในโคโรโบของ Attack on Titan นะครับผม ซึ่ง Attack on Titan ในโคโรโบใน เดือนนี้ค่อนข้างจะมีค่อนข้างเอ่อหลายตัวอยู่พอสมควรนะครับผม ก็มีหนึ่งสองสามสี่ ห้าประมาณห้าตัวนะครับผม เหมือนว่าเอเลนจะเป็นตัวเก่งของ ไอ้นี่นะครับผมของทีม นะครับเอเลน เป็นตัวเก่งของทีมนะครับ โอเคครับก็ skill แรกนะครับเป็นการสร้างโล่อมตะ แล้วก็เพิ่มเลือด ให้เพื่อนพ้อง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้คือแค่แบบในเวลาเอ่ออมตะเวลาสามวิแล้วก็เพิ่มเลือดให้เพื่อนเจ็ดวิเพิ่มเลือดนี่คือเป็น skill ที่ไม่เหมือนกับ heal เลือดของเอ่อตัวละคร เอ่อตุริยานะครับ คือเพิ่มเลือดนี่คือเพิ่มเลือดเฉยๆนะครับ ที่ไม่ใช่ แบบ เหมือนตุริยางแบบว่าตุริยางจะ เป็นคำว่า สร้างผลลัพธ์ เดี๋ยวผมหานี่นี่ครับฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ ของพลังชีวิตต่อหนึ่งวินาทีเจ็ดวินาที นี่คือ ไอ้นี่นะครับ ฟื้นฟูก็คือการฮิวเลือดนะครับ ส่วนของเอเลนนี่จะเป็นการเพิ่มเลือดให้เพื่อนได้เฉยนะครับ ไม่ใช่เป็นการฮิวเลือดนะครับ คือ ทำให้แบบเพื่อนมีเลือดเอ่อหลอดที่สองโผล่ขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วน skill ที่สองนะครับ เป็นการยกเลิก อมตะของศัตรูแล้วก็สร้าง damage สองร้อย สี่สิบ สอง เอ่อ สอง สองพันสี่ร้อย เท่านะครับผม ขอพลังโจมตีในพื้นที่ แล้วก็ ห้ามให้ แล้วก็ทำให้ศัตรู stun นะครับผม หรือชะงัก สี่วิ แล้วก็สลับตำแหน่งศัตรู พูดง่ายว่า skill เหมือนตัวละคร เอ่อ ไอตัวฮีโร่ที่เป็นอุลตร้าแมนนะครับ อุลตร้าแมนผมไม่มีฮะ ผมสุ่มไม่ได้ อุลตร้าแมนกับ ตัวของอะไรเนี่ย ที่มันพูดง่ายว่าเป็นการแบบเดินเข้าไปแล้วสลับ อ่า สลับตำแหน่งของศัตรู พูดง่ายว่าเหมือนตัวมันจะ อ่า เดินข้ามศัตรูไปนะครับ ให้ศัตรูมา มาข้างหน้า แล้วก็ตัวเราไปข้างหลัง คือ skill ของข้อเสียของ skill สลับตัวนะครับผมที่ ผมศึกษามาแล้วก็เล่นค่อนข้างจะมานานนะ คือข้อเสียของมันคือ skill มันจะ ทำให้แบบว่าถ้าคุณจะเอาตัวเนี้ยไปเป็นตัวแท้งหลักอะไปเป็นตัวแท้งของยืนหน้าผมว่าถ้าแบบถ้าฝ่ายศัตรูเป็นแบบ เอ่อตัวแท้งเป็นธาตุน้ำอะไรเงี้ยแล้วเอเลนเราข้ามไปรัวๆเงี้ยมันจะทำให้แผงหลังเราไม่มีใครคุ้มกันฮะแผงหลังเราก็จะไม่มีใครแบบมีทาราแท้งมาแบบ มากันให้มันจะทำให้แบบ บางทีเขาแบบสลับตำแหน่งกับอ่ะสมมติสลับตำแหน่งกับตัวของ อ่าบาวอินจิอย่างเงี้ยบาวอินจิที่อันเนี้ยมันก็จะแบบทำให้แผงหลังเราไม่มีส่วนมากแผงหลังเราก็จะเป็นธาตุไฟ กับบางคนก็อาจจะถ้าเป็นธาตุมาธาตุอ่าไม้ก็อาจจะดีหน่อยอาจจะแบบว่าหลบ skill ได้ดีแต่ถ้าใครมีธาตุไฟอะไรอยู่ข้างหลังเงี้ยก็จะโดนบาวอินจิ skill หรือตีธรรมดาตายทันทีเพราะว่ายังไงตัวแผงหลังมันก็จะ อันนี้ตายง่ายอยู่แล้วผมเลยไม่แนะนำให้ตัวนี้เป็นตัวชนหลักให้เพื่อนๆผมแนะนำให้เป็นแบบว่าเป็นตัว ชนรองอีกตัวหนึ่งนะครับผมแบบหาแบบใครมีเอ่อ เดมิโอดัสหรือตัวแท้งอะไรที่ตัวเองใช้อยู่แล้วก็เอามาเสริมทีมใส่ก่อนอะไรอย่างนี้อย่างเช่นผมก็จะมีเอ่อ เมียโดรัสอะไรเนี่ย เนี่ยเมริโดรัสเอ่อ ลิ้นพันนะเนี่ยครับผมก็จะมีตัวนี้เป็นตัวชนหลักอีกตัวหนึ่ง ซึ่งก็ตอนนี้ก็ยังโกงเหมือนเดิมครับ stun ทุกธาตุนะครับผมอย่างที่ท่านผู้ชมถ้ามีท่านผู้ชมก็จะรู้สึกว่าเขา stun ได้ทุกธาตุเลย ซึ่งตัวข้อดีตัวข้อเอ่อ skill อันนี้ก็อย่างน้อยก็คือมาสลับตำแหน่งแล้ว stun ศัตรูในเวลาสี่วิก็ถือว่าโอเคเลยเป็นเอาไว้แบบ ถ้าแบบตัวมันถึกอันนี้ก็ ดูค่าพื้นฐานมันก็ค่อนข้างจะถึกอยู่นะครับพลังโจมตีอยู่ที่ ประมาณห้า ห้าแสนนะครับผมห้าแสน เลือดมีอยู่ประมาณ หกล้านนะครับผมหกล้านเลือดหกล้าน นะผมเลือดหกล้าน พลังโจมตีห้าแสนเลือดหกล้านสอง เลมิโด เลมิโดลัสเออชื่อมัน ผมแม่งท่องไม่ได้เลย ผมแม่งต้องอ่าน <laughs> เลเลเลลิโดลัสดัตดัต <laughs> ก็มีค่าเลือดที่ค่อนข้างจะสูงกว่าเจ็ด เจ็ดอันนี้นะครับเจ็ดล้านสองซึ่งถือกว่าเอเลนแต่ ก็ ก็อย่างน้อยก็เป็นตัวชนเราก็ถือว่าโอเคนะสำหรับผมก็ความเร็วในการโจมตีก็ค่อนข้างจะเร็วนะครับ ค่อนข้างจะเร็วเลยร้อย สามสามแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นี่ถือว่าเร็วใช้ได้ครับระยะการโจมตีคือตัวแท้งเลย นะครับตาม concept ที่ตั้งขึ้นมาแล้วก็แรง critical หนึ่งร้อยนะครับหลบหลีกศูนย์นะครับแล้วความแม่นแม่นยำ skill อยู่ที่ยี่สิบ แล้วก็อัตราการใช้ skill อยู่ที่สามสิบซึ่งผมใส่เกียร์ฟรีเป็นอัตราการใช้ skill ห้าสิบหกนะครับผม แล้วก็หลบหลีก skill ผมใช้เอ่อ เข็มขัดน้ำตานะผมหลบ skill ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนะครับต้าน skill ก็หกสิบสี่ครับพอดีได้ของดีมาครับต้าน skill หกสิบสี่กว่าแล้วก็เลือด สามร้อย สามร้อยหกสิบหกเท่า cooldown skill ultra ยังไม่ max อยู่ที่อ่าเก้าวิถ้า max แล้วจะลดลงมาหารครึ่งมาจะเหลือ สี่จุดห้า วินะผมแร่ที่ใช้คือ หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้า อ่า หนึ่งพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับผมถ้าตอนนี้ลดแร่อยู่น่าจะใช้ประมาณเจ็ดสิบไอ้เจ็ดร้อยหรือไม่ก็หกร้อยประมาณนี้ ซึ่ง เรามาความสามารถหมู่ครับความสามารถหมู่ก็คือพูดง่ายก็เหมือนโคโลโบที่ผ่านๆมาครับมีเอ่อเพื่อนเราแบบสองตัวสามตัวก็จะเพิ่มอะไรอย่างนี้ อันนี้เขาบอกว่าเพิ่ม buff เอ่อ น่าจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีนะครับเพิ่ม buff ตัวไอ้เพิ่ม buff ตัวเองสูงสุด ห้าในพลังโจมตีแล้วก็อันนี้ผมน่าสนใจนะความสามารถใหม่นะครับผม หากเลือดค่าจะมาสมมติจะได้รับความสามารถเพิ่มขึ้นหนึ่งอย่างถ้าหากมันจะเข้า ความแพ้จะ เนี่ยคือผมค่อนข้างจะน่าสนใจคือ skill มันเหมือนเอ่อชุบเพื่อนได้หนึ่งคนนะครับใน พี วี พี น่าสนใจมากตัวในเอ่อ skill ของร่าง hyper พูดง่ายว่าผมจะสลับอยู่ฮะเนี่ยร่าง hyper ก็อาจจะสลับอยู่แต่ก็จะมารีวิวในร่างแบบ ultra ให้ท่านผู้ชมดูก่อนซึ่งผมยังไม่มีสลับหรอกฮะ <laughs> ตอนนี้ดูก่อนว่าขาดสลับอยู่หลายตัวครับ สามสี่ ตัวเลยตอนนี้ขาดอยู่ ก็ถ้าได้ร่าง hyper เมื่อไหร่ก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูโอเคครับแนวทางใส่เกียร์นะครับผม เกียร์ชิ้นแรกถ้าเป็นสำหรับคนเล่นสายฟรีอย่างผมซึ่งหรือว่า ท่านใดที่มีเป็นสายเติมแล้วได้หรือไม่ก็ไม่ได้ใช่ไม่ใช่สายเติมแต่ อ่าเป็น คนมีเกียร์ Unlimited ก็หาค่า Unlimited ที่มีเอ่อการใช้ skill แล้วก็โจมตี แล้วก็ลดแร่นะครับอันนี้คือแนะนำส่วนชิ้นแรกที่ผมใช้นะครับสำหรับคนไม่มีเกียร์เท่าไหร่สำหรับผมผมจะใช้ธนูนะครับผมธนูเป็น skill อ่าธนูเป็นชิ้นแรกนะครับเป็นอาวุธโจมตีคือธนูเอามาใช้เอ่ออัตราการใช้ skill แล้วก็พลังโจมตีนะครับผมเพราะว่า ตัวเขาค่อนข้างจะมีพลังโจมตีที่ค่อนข้างไม่ได้แรงแต่ก็พอใช้ได้อยู่ก็เลยต้องใส่นะผม ถ้าใครมีเกียร์ฟรีก็หาอัตราการใช้ skill พลังโจมตีแล้วก็เปลี่ยน option เป็นเลือดหรือไม่ก็ลดแร่แต่ส่วนมากผมว่าน่า option โจมตีน่าจะเป็นเลือดมากกว่าหาเลือดอะไรแบบนี้นะครับก็เราโอเคส่วน ชิ้นต่อมาป้องกันก็ พลังชีวิตแล้วก็ต้าน skill ฮะ อันนี้เน้นเลยแต่ถ้าใครมีรองเท้าเออเรียวนาดที่เป็นรองเท้าเจ็ดดาว ชิ้น ชิ้น นี้นี้นะครับนี่ชิ้นนี้นะครับ แนะนำให้ใส่นะครับแนะนำให้ใส่ถ้ามีใครมีเหลือนะครับแบบใครแบบมีสักสามคู่อะไรเงี้ยมีสามคู่ไม่ก็มีสองคู่แล้วแบบเหลืออะไรเงี้ยเอามาใส่ได้นะครับเอามาใส่ให้เอเลนได้ ส่วน option นี่ผมแนะนำให้เป็นรถแร่นะครับเพราะว่า แร่น้อยๆจะได้ปล่อยเอ่อตัวละครได้ดีครับเพราะว่าความสามารถรถแร่คนค่อนข้างจะใช้เยอะเพราะว่า คนเล่นเอ่อ combo จระเข้กับตุริยางบ่อยนะครับผมบอสจระเข้กับตุริยางบ่อยซึ่งมันก็ เวลามันออกมาเยอะๆมันค่อนข้างจะมีปัญหาเพราะว่าสองตัวนั้นค่อนข้างจะมีความสามารถในเรื่องแบบว่าถึกถึกแล้วหลบ skill ค่อนข้างจะดีนะครับซึ่งผมแนะนำให้ถ้ามีเกียร์รถแร่ให้แนะนำให้ใส่ครับเพราะว่าถ้าอยู่ลีกประมาณทองมันยังไม่เป็นอะไรครับแต่ถ้าอยู่ลีกประมาณเงินขึ้นมานี่มันจะเริ่มเหนื่อยเงินขึ้นมานี่มันจะ combo ของความสามารถเอ่อขัดขวางผลิตแร่ธาตุนี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับค่อนข้างจะแบบมหาศาลเลยแนะนำว่าถ้ามีเกียร์รถแร่อะไรอย่างนี้ก็ใส่มาได้ครับจัดมาเยอะๆเลยอะไรอย่างนี้ส่วนชิ้นสุดท้ายนะผมชิ้นแหวนนะครับก็เข็มขัดน้ำตานะครับเอามาใช้เอ่อหลบ skill นะครับผมหาหาค่าที่หลบ skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับกำลังโอเคเลยถ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันค่อนข้างผมลองมาแล้วโดยที่แบบผมเคยลองใส่มาหลายรอบแล้วแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันหลบไม่เก่งเท่าไหร่นะครับคือหลบไม่ค่อยเก่งอ่ะ แบบไม่ค่อยเก่งเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลอง ไปเล่น พี วี พี แล้วท่านผู้ชมจะ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมสังเกตตัวละครตัวค่อนข้างตัวนี้ค่อนข้างเก่งแต่เก่าแล้วแล้วก็ความแล้วก็ค่าเลือดค่อนข้างต่ำแต่ผมยังใช้อยู่นะเพราะว่า skill ของเขาดีในเรื่องใบแล้วก็ในการ buff การแม่นยำ skill นะครับผมอันนี้คือเป็นอะไรที่ดีมาก ผมใช้อยู่นี่ผมนี่เนี่ยครับผมใช้การหลบหลีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับผม คือมันจะทำให้ตัวละครหลบเก่งมากในประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่หลบเก่งมากๆครับหลบแบบหลบแบบโคตรเก่งอ่ะคือแบบ คือแบบ บาร์บีคิวผมนี่ ค่าเลือดมันน้อยนะคือแบบถ้าโดนยิงเข้าคือตายในนัดเดียวเลยแต่มันหลบเก่งมากคือเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับมันหลบเก่งมากโอเคเราเราตัดเรื่องตัวบาร์บาร์บีคิวก่อนเรามาคุยที่เรื่องก็ใส่เข็มขัด น้ำตานะผมแล้วก็แนะนำการหลบ skill ให้เป็น ห้าสิบสองนะครับผมเพราะว่าคุณจะอัดเลือดเท่าไหร่อัด อัดเกาะเท่าไหร่คุณก็ไม่ถึกอยู่ดีครับถ้าคุณหลบ skill ไม่แม่นเอ้ยหลบไม่ใช่ไม่แม่นหลบ skill ไม่เก่งยังไงคุณก็จะตายไวอยู่ดีคือผมแนะนำให้หลบ skill ดีกว่าครับมันใช้ได้ดีกว่าในเกมนี้นะ โอเคครับงั้นก็ไปรีวิว skill แล้วก็อะไรกันใน stage หลักกันนะครับผม โอเคเรามาเล่นด่านที่แบบบอสค่อนข้างจะถึกเลยแล้วกันในด่านนี้นะครับ บอสค่อนข้างจะถึกเลย เอ๊ะ ผมขออนุญาตครับ ผมลืมเปลี่ยน แพท โอเค นี่ มากันครับว่าเรามาดูกันว่าการหลบ skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะออกผลดีขนาดไหน นี่ครับ skill หนึ่งนะครับ buff โล่นะครับ buff หน้าป้อมนะครับ skill หนึ่ง ดูครับหลบไปแล้วนะครับหนึ่งครั้ง buff หน้าป้อมครับ โอ้โห skill ไอ้นี่ครับสลับแล้วก็ นี่ครับ skill สลับเนี่ยมันจำเป็นอย่างเงี้ย skill สลับนี่คือความอันตรายอย่างหนึ่งของ skill สลับมันจะทำให้ศัตรูมาอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยฮะเนี่ยเราอาจจะโดนป้อมตีได้จาก บอสอะไรอย่างงี้นะครับผม นั่นแหละคือข้อเสียใหญ่ๆเลย แต่ skill สวยนะเนี่ยเห็นไหมครับเริ่มค่อยๆถอยหลังมาเรื่อยๆถอยหลังมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็โดนตีป้อมนี่คือเอ่อความสามารถของ การสลับป้อมนะผม โอเค ท่านผู้ชมน่าจะเห็นภาพแล้วนี่คือข้อเสียของ skill สลับตำแหน่งจากศัตรู ข้อเสียใหญ่ๆคือถ้าสลับมาแล้วมันเป็นศัตรูมันมีตัวที่แบบอย่างเช่นคิริวอย่างเงี้ยคิริวนี่คือเป็นตัวแทงที่ค่อนข้างจะ damage สูงอยู่พอสมควรแล้วเก่งมากแล้วก็อย่างเช่นเอ่อมิเอ่อเดนิโมดัส <laughs> อ่านชื่อยากจริงๆ ผมเรียกเอ่อ โลตัสแล้วกันโลดัสเอ่อโลดัสไอ้เจ้าโลดัสนี่คุณก็รู้ว่ามันมีความสามารถในการ stun ที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ค่อนข้างถึกถ้าเราสลับตำแหน่งกับ ไอ้โลดัสเนี่ยปุ๊บเรียบร้อยครับ ฆ่ายากครับ นั่นคือข้อเสียของตัวละครการเอ่อ skill ของไม่ใช่ตัวละคร skill ของการสลับตำแหน่งศัตรูนะผมนี่คือข้อเสียใหญ่ๆเลย นี่คือข้อเสียเลย โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดแบบสดๆทีมเลยเราจะไปลองดูที่ พี วี พี นะครับผม ขออนุญาตจัดทีมแป๊บครับ โอเคครับไป พี วี พี กันเลย ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เอ่อเพชรสามนะครับผมมีขนนกใบเดียวพอดี ก็ พี วี พี แค่รอบเดียว <laughs> เดี๋ยวหาทีมที่แบบพอสู้ได้ก่อนนะครับ ซัลลี่บินนี่เป็นตียากนี่ไงครับพูดถึงก็น่าสนใจเลยในทีมนี้ ไปเลยครับเริ่มเลย เรามาดูความความเก่งเอเลนใน พี วี พี กันดีกว่า ใช้แร่อยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบสี่นะครับผมเมื่อกี้เห็นแบบ อันนี้รวมกับเอ่อลดแร่ในในเดือนของมันแล้วก็ ในไอ้นี่ด้วย เอ่อสมบัติด้วยนะครับผมลดเต็ม ก็แร่ค่อนข้างจะน้อยอยู่พอสมควรเลย ดูเหมือนผมจะสู้ไม่ค่อยได้นะ เอเลนผมหายไปแล้วฮะ เอเลนน่าจะสู้ไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าตัวชนเป็นคิริวนะครับ ค่อนข้างคิริวค่อนข้างจะ damage ค่อนข้างจะแรงอยู่พอสมควรครับ เป็นแทงที่ damage แรงอยู่พอสมควร คือแรงมากอ่ะพูดง่ายว่าแรงมากเลยอ่ะลงได้ทีเดียว แรงมาก เรื่องความสามารถของดาวินชีครับนี่แหละครับเขาเอาคิริวมานะครับผมแล้ว combo กับบาร์บีคิวทำให้แบบแม่นยำ skill เพิ่มขึ้นอีกครับก็เลยแบบ ทำให้แบบ ก๊อปปี้ไอ้ก๊อปปี้ได้แบบ โอ้โหเยอะฮะดูดูครับก๊อปปี้ดีมากเลยบาร์บีคิวสำหรับคนที่แบบมีตัวละคร max น้อยๆหรือว่ามีแบบเกียร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็แบบก๊อปศัตรูมันแบบ มาเพิ่มให้ทีมเราชนะได้นะครับก็แนะนำ ให้ใช้ครับหาใช้พวกดาวินชีพวกเอ่อโคนี่ ผลเงินอะไรเงี้ยอ้าวเลื่อนขั้นพอดีนะครับเป็นเพชร สองแล้ว โอเคครับก็ ในคลิปวิดีโอวันนี้ก็มาพูดเรื่อง ของเอเรนนะครับผม ใน collabo Attack on Titan นะครับผมก็ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่แบบว่าสุ่มได้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าสุ่มได้ก็ดีใจด้วยครับผมอ่าแล้วก็ก่อนจะปิดคลิปวิดีโอกันแค่นี้ก็มาพูดกันก่อนว่า ตัวอะไรที่แบบค่อนข้างจะน่าเล่นก็ มีเอเลนนะผมคือพระเอกของเราคือเก่งมาก ถ้าใน collabo นี้ส่วนอันนี้มินามิคาสะก็ มิมิคาสะนี่มีความสามารถในการฟื้นฟูพลัง ชีวิตได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นตัว buff ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะสำหรับผม คือแม้เอ่อ skill ของ damage นี่จะดูไม่ทะลุอมตะแต่แบบ ค่อนข้างจะเป็นตัว buff ที่ดีครับ เป็นตัว buff ที่ดีเลย เอามาใช้ก็โอเคนะครับ เป็นตัว buff ที่ดี เป็นตัว buff พลังโจมตีเพิ่มทักษะการใช้ skill ผมอยากให้เปลี่ยนจากเพิ่มพลังโจมตีเป็นการความแม่นยำนี่ผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่ อาจจะติดทีมผมอีกตัวหนึ่งเพราะว่าการแม่นยำ skill นี่เป็นอะไรที่ค่อนข้าง โอ พี เลยนะครับผม ซึ่ง บาร์บีคิวผมก็ไม่สามารถเอาออกจากออกจากออกจากทีมได้เลยคือต้องการ skill การแบบว่า อันนี้โดยเฉพาะเลย skill ความแม่นยำ skill คือเป็น the best ครับ skill อะไรที่แบบเพิ่มพลังแม่นยำ skill อ่ะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ buff เก่งที่สุดสำหรับผมนะคือเป็นตัวที่แบบ buff เก่งมากเลย พวกแบบ ไอ้เจ้าซัลลี่ ซัลลี่เด็กอนุบาลที่ reset แล้วก็เพิ่มแม่นยำ skill ตัวนั้นเก่งมากผมสู้ไม่ได้เลยตัวนั้นเก่งมาก ส่วนรีไวนะผม รีวายตอนแรกๆอะ ในการ์ตูนที่ผมเคยแบบเคยเห็นเพื่อนบ่นให้ฟังอ่ะเป็นตัวละครที่เก่งมากแต่พอมาในเอ่อ ลาเรนเจอร์ผม ตัวละครไม่ค่อยโอเคอ่ะ <laughs> skill ไม่ค่อยโอเคครับ skill เอ่อการทะลุอมตะมันเป็นเอ่อ skill ของ damage พิษซึ่ง skill damage พิษมันล้างได้ง่ายมากอ่ะมันล้างง่ายมากคือรีวายเป็นตัวที่แบบ ไม่ได้เก่งอะไรมากถือแบบเอามาเล่นได้แบบโอเคอ่ะ ส่วน skill หนึ่งมันดูเหมือนจะเหมือนโซเอนะครับผม skill เหมือนโซเอในโคโลโบเอ่อ สลามนะครับแต่เหมือนจะข้ามไม่ลึกไม่ลึกเท่าโซเอนะครับผมโซเอลึกกว่าโซเอในแบบไป skill ข้างหลังแผงหลังได้ลึกกว่านะครับผมก็ ก็ถือว่าถ้าใครไม่มีตัวไฟดีๆก็ใช้ รีวายได้ครับก็ไม่มีอ่ะ แต่แต่ถ้าแนะนำให้แบบปั้น max แล้วติดทีมไหมก็ ก็ถ้ามีตัวไฟที่ดีกว่าก็ใช้ดีกว่าครับ <laughs> ใช้ตัวนั้นดีกว่า ถ้ามีตัวไฟที่ดีกว่าอะไรเงี้ยมีมิลินมีซากุระอะไรเงี้ยใช้ซากุระกับมิลินดีกว่าครับรีวายนี่เอาไว้เป็นแบบ ถ้าแบบปั้นด้วยความชอบดีกว่า เอาไว้แบบเท่ๆอย่างนี้ดีกว่านะครับผมส่วน ไลไลนอนเนี่ย ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่า ผมว่าอย่าไปพูดถึงมันเลยครับตัวโคตรกากเลย <laughs> ใครมีติดทีมไม่ไม่สมควรปั้น max ครับเอาไว้ปั้นเอารูบี้แค่เอารูบี้กับเอากบก็พอครับเอาเอาแค่นั้นเลยไม่สมควรปั้น max ครับตัวที่แบบสมควรแบบปั้น max ที่สุดคือ เอเลนแล้วก็ตัวมิกาสะนะครับมิกาสะคือเป็นตัว buff ที่ค่อนข้างจะแบบถ้าใครไม่มี อ่าตุริยางอะไรเงี้ยหรือว่าไม่มีตุริยางหรือ หรือมีเป็นตัวแบบตัวอมตะเป็นตัวอื่นเป็นแบบเอ่อซากุระหรือไม่ก็แบบเป็น ตัวแบบ เอ่อ ฮิเมะอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่มีตัวฮิวเลยสักตัวอะไรเงี้ยก็มิกาสะก็เป็นทางเลือกที่ดีแล้วก็ damage นางก็เอาไปหวังผลได้ไหมก็ก็พอได้เอาไว้แบบฆ่าตัวที่แบบเป็นน้ำอะไรเงี้ยก็ skill นางค่อนข้างจะแบบผมไม่รู้ว่า skill นางน่าจะไกลอยู่ น่าจะไกลอยู่แต่ แต่แนะนำว่านางมันคือเป็นตัว buff มากกว่า เอ่อรับดามส่วนเรื่อง damage นี่ก็ถือว่าแรงอยู่แต่แบบ เอาไว้แบบยังไงดีอะ เอาไว้ buff น่าจะดีกว่า <laughs> คือเพราะว่านาง buff เอ่ออัตราการใช้ skill กับ heal เลือดนี่ค่อนข้างจะโอเคเลย heal เลือดนี่เป็นอะไรที่แบบ the best อยู่ the best เลยพอพอสมควรนะผม ก็โอเคครับก็ ผมอาซากิเคจิเหงาครับก็สำหรับคลิปไลเจอร์วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมและรับฟังครับเจอกันในคลิปวิดีโอใหม่ครับในร่างอาจจะเจอกันแบบขออนุญาตไปเก็บเอ่อ จุติก่อนนะครับเพื่อมารีวิวเอ่อเอเลนในร่าง hyper นะครับผมก็เจอกันในคลิปวิดีโอร่างของเอเลน hyper นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ขอบคุณครับผม